สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อยค่ะ วันนี้ป้าก็อยู่ที่บ้านคุณยายอีกเช่นกันนะคะ มาอยู่เป็นเพื่อนคุณยายค่ะ ช่วงนี้คุณยายสุขภาพไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะ ตั้งแต่ปีใหม่มาแล้วนะคะ ป้าก็อยู่เป็นเพื่อนทุกวันค่ะ วันนี้ก็ประมาณสองทุ่มนิดหน่อยแล้วนะคะ คุณยายก็เข้าห้องนอนแล้วล่ะค่ะ เพื่อจะเตรียมดูละครค่ะ ป้าก็มาเตรียมอาหารเช้าให้คุณยายนะคะ วันนี้ตั้งใจว่าจะแกงสับปะรดนะคะ แต่คุณยายบอกว่าไม่อยากทาน เพราะว่ามีกะทิค่ะ อยากทานน้ำร้อนๆค่ะ วันนี้ก็เลยทำเมนูโบราณค่ะ สับปะรดต้มหมูสามชั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวัตถุดิบพร้อมวิธีทำค่ะ วันนี้มาเจอกันในชุดนอนเลยนะคะ คืออาบน้ำแล้วก็จะไม่ทำในครัวนะคะ เดี๋ยวจะนั่งทำที่โต๊ะเหมือนที่คุณยายเคยทำเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบพร้อมวิธีทำค่ะ ส่วนผสมก็จะมีนี่เลยค่ะ สับปะรดหนึ่งลูกนะคะ อันนี้ป้าซื้อมาก็ สามสิบห้า บาทค่ะ แล้วก็หมูสามชั้น กุ้งแห้ง รากผักชีกระเทียมพริกไทยโขลกนะคะ ปรุงรสง่ายๆค่ะ ด้วยน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลไปนิดหน่อยค่ะ แทนชูรสคุณยายบอกว่าให้ใส่นิดหน่อยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวป้าจะเริ่มจากการปอกแล้วก็หั่นสับปะรดกันก่อนเลยนะคะช่วงที่ปอกสับปะรดและหั่นสับปะรดเนี่ยค่ะ ป้าก็จะเอาหมูสามชั้นเนี่ยใส่ลงไปรวนในในหม้อสักนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้เขาคายน้ำมันออกมาค่ะ นี่ค่ะ เอาไว้อย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเขาร้อนๆเขาก็จะคายน้ำมันออกมาบ้างนะคะ เพราะว่าเขามันมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้เราก็จะไปหั่นสับปะรดกันค่ะ ป้าก็จะตัดหัวตัดท้ายนะคะ ว้าว สับปะรดเนื้อสวยนะคะ เนื้อเหลืองเชียว นี่ค่ะ เนื้อเขาสวยอยู่ค่ะ เดี๋ยวป้าปอกจนเสร็จค่ะ ค่ะ ปอกเสร็จแล้วก็ต้องฝานตาเขาออกมานะคะ แบบนี้ค่ะ ป้าก็ทำไม่ค่อยจะเก่งนะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวป้าทำจนเสร็จค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ป้าก็จะเอาไปล้างค่ะ หมูของเราก็เริ่มแล้วค่ะ เริ่มจะมีน้ำมันออกมาบ้างแล้ว <laughs> เริ่มจะมีน้ำมันออกมาบ้างแล้วค่ะ อุ๊ย เกะกะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นสับปะรดกันค่ะ เอ่อ เราจะไม่เอาแกนของเขานะคะ นี่ค่ะ ชิ้นก็ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ หั่นไปเลยค่ะ ประมาณสักครึ่งนิ้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวป้าทำจนเสร็จค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อย เขาพอมีน้ำมันออกมานะคะ ก็จะใส่กุ้งแห้งลงไปค่ะ กุ้งแห้งลงไปทอดให้หอมๆนะคะ จริงๆ ถ้าไม่มีน้ำมันเราก็จะเหยาะน้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะ แต่ทีนี้ป้าคิดว่าหมูสามชั้นก็มันแล้วค่ะ ก็เลยไม่อยากจะเหยาะนะ เดี๋ยวคุณยายจะทานมันๆ ไม่ดีค่ะ อันนี้ตกมาหนึ่งตัว <laughs> คุณยายปิดห้องเงียบเลย คุณยายติดละครค่ะ แต่ป้าไม่ดูค่ะ เมื่อกุ้งแห้งของเราหอมได้ที่แล้วนะคะ ก็ตามด้วยนี่เลยค่ะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ เอาลงไปผัดเลยค่ะ อืม หอมเลยค่ะ ตามด้วยสับปะรดค่ะ ว้าว หอมมากมาย เมนูนี้เป็นเมนูโบราณนะคะ ซึ่งป้าเองเนี่ยเมนูนี้ป้าจะไม่ชอบทานกับข้าวนะคะ ป้าจะชอบทานเล่น ทานเล่นร้อนๆนะคะ จะมีความรู้สึกเปรี้ยวๆหวานๆชื่นใจมากๆเลยล่ะค่ะ ตามด้วยน้ำปลา ใส่ไปสักสองช้อนโต๊ะก่อนนะคะ ค่ะ น้ำสับปะรดเขาก็จะมีออกมานะคะ อ่า ทีนี้เราก็ตามด้วยน้ำเปล่าได้เลยค่ะ ทีนี้ก็ตั้งตุ๋นไปเลยค่ะ จนกว่าจะสุกนะคะ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ ค่ะ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วเราก็จะมาชิมรสแล้วก็ปรุงกันใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็เริ่มเดือดแล้วค่ะ หอมไปทางบ้านเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เขาจะได้ซึมเข้าเนื้อค่ะ ตอนเขาเดือดใหม่ๆเนี่ยนะคะ อย่าเพิ่งไปช้อนฟองทิ้งนะคะ เพราะว่าเขาจะมีรากผักชีกระเทียมพริกไทยอะค่ะ ที่ลอยออกมานะคะ เดี๋ยวประมาณสักครึ่งชั่วโมงเราถึงค่อยมาช้อนทิ้งนะคะ เขาจะได้มีกลิ่นอบอวนอยู่ในนี้ก่อนค่ะ คือน้ำมันเนี่ยค่ะ เขาจะมากับฟองเห็นไหมคะ เขาจะมีน้ำมันค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาช้อนทิ้งเอาทีหลังนะคะ ค่ะ ตอนนี้ป้าก็ตุ๋นไป ยี่สิบ นาทีนะคะ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ป้าจะใส่น้ำตาลไปสักนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เติมน้ำปลาไปอีกสักหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เพราะว่ารสเขายังอ่อนเค็มอยู่นะคะ ค่ะ ทีนี้ ก็ชิมรสดูค่ะ ใช้ได้แล้วเราก็มาเริ่มนี่ค่ะ นะคะ ช้อนมันๆเนี่ยทิ้งไปค่ะ เขาจะมีมันลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทิ้งไปค่ะ ขอบอกว่าหอมมากๆค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ครึ่งชั่วโมงก็รับประทานได้แล้วค่ะ แต่ว่าป้าทำไว้ให้คุณยายทานตอนเช้า ซึ่งจะอร่อยมากเลยค่ะ ถ้าไว้ตอนเช้านะคะ เรามาอุ่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็จะเข้าเนื้อมากๆเลยค่ะ จะหอมรสชาติออกมานะคะ จะมีเผ็ดพริกไทยนิดๆนะคะ เปรี้ยว แล้วก็เค็มๆหวานๆอร่อยค่ะ ทานแล้วสดชื่นจริงๆค่ะ ลองทำรับทานกันนะคะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้าค่ะ เดี๋ยวป้าจะปิดไฟแล้วก็พรุ่งนี้เช้าอุ่นอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปลอดภัยจากโควิดทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ